มาออกแล้ว ขณะนี้สาวบางปะกงเป็นตัวนำโชติชวานที่สอง ลักกี้ริเวอร์ที่สาม กิจชนกที่สี่ชมมงคลที่ห้า ต่อไปเป็นสุดปลายฟ้า ที่โค้งไปสามสาวบางปะกงเป็นตัวนำ โชติชวานที่สอง ลักกี้ริเวอร์ที่สาม ขอบใจจริงๆที่สี่ สุดปลายฟ้าที่ห้า ต่อไปเป็นโฉมมงคล สายฟ้าแลบ และกิจชนก ที่โค้งไป10ออกทางตรง สาวบางปะกงยังคงเป็นตัวนำอยู่ โชติชวานที่สองลักกี้ริเวอร์ที่สาม ขณะนี้ลักกี้ริเวอร์เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้ลักกี้ริเวอร์เป็นตัวนำสาวบางปะกงที่สองสุดปลายฟ้าที่สาม